แต่ผู้ไม่มีกิเลสตัวจริงให้กำจัดก็ปฏิบัติไปสูญเปล่าเพราะมันไม่ได้สัมผัสกิเลสจริงมันหลับตาอยู่แท้ ทั้งเหตุทั้งผลมันก็ต้องแตกต่างกันแน่ยิ่งกว่าแน่ หลับตาไม่มีกายสัมผัสอันเป็นขั้นต้นก็ไม่ได้กำจัดกิเลสกามคุณที่เป็นกามคุณห้าที่เกิดอยู่หลัดๆสัมผัสได้ตรงๆในขณะปัจจุบันนั้นทนโทษมันมีถึงห้ากิเลสเชียวนะ มันเป็นกิเลสที่เกิดจากตากระทบรูปมีทั้งรูปภาพที่เกิดจากธาตุรู้นามรับรู้ได้จริงเป็นของจริงครบกายครบเทวะครบภาวะสองไม่ลึกลับตามวิโมกข์8ข้อที่1ที่ต้องมีรูปรูปีมีคนผู้สามารถเห็นรูปรูปานิเมื่อสัมผัสกันขึ้นจึงจะเห็นปัสสติ และวิโมกข์8ข้อที่2และกิเลสปฏิฆะที่เป็นเบื้องต้นอันเป็นกิเลสจริงที่เกิดในขณะมีสัมผัสครบอายตนะภายนอกกับอายตนะภายในจนกว่าจะได้ฝึกฝนมีกายแล้วกำจัดกามกันจริงๆกระทั่งกามราคะลดละจางคลายลงจิตก็เจริญงอกงามขึ้นเพราะกามราคะภายนอกได้หมดไปก็เป็นฌานหนึ่ง ฌานสองก็ต้องทำวิตกวิจารลดละลงไปให้ได้ วิตกวิจารคืออะไร วิตกคือเห็นจิตของตนที่ดำริขึ้นมาแล้วเราเริ่มรู้ได้วิตกเป็นแก่นแกนของจิตวิจารเป็นการเคลื่อนของจิต วิจารคืออาการของจิตที่มีพฤติอยู่มันเป็นไฉน กิเลสกามเป็นไฉนและจิตแท้ๆเป็นอย่างไรมันไม่ใช่สิ่งเดียวกันหรอกนะเราก็ตรวจสอบอ่านวิตกวิจารของตนแยกแยะคือธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์แยกกิเลสออกจากจิตให้ชัดเจนเพราะจิตแท้อย่างหนึ่งกิเลสมันก็อีกอย่างหนึ่งต่างกัน ต้องมีธรรมวิจัยว่ามันมีกิเลสอะไรหรือไม่แล้วจึงจะจัดการกับกิเลสนั้นๆกำจัดมันลดละลงให้ได้จนกระทั่งทำได้ก็ปิติดีใจเห็นอุปกิเลสมันลดได้ลดปิติลงได้ก็เป็นฌานสองก็ต้องลดอุปกิเลสปิติอีกแม้ลดปิติได้ก็ยังสุขอยู่ ความเป็นฌานก็เลื่อนขึ้นไปเป็นฌานสามอุปกิเลสที่เป็นสุขก็จะต้องลดต้องดับให้หมดอีกต่อเมื่อลดสุขได้จึงจะเลื่อนขึ้นไปเป็นฌานสี่ไม่มีสุขและมันก็ไม่มีทุกข์ด้วยเพราะสุขทุกข์มันเป็นมายา มายาคือความหลอกมันไม่มีจริงเลยแต่มันหลอกคนโง่ที่ยังอวิชชาได้ว่าคนโง่จึงหลงยึดเอาตามว่าจริง พระพุทธเจ้าองค์เก่าองค์ก่อนได้ทรงค้นพบมาแล้วว่าต้องทำปัญญาให้แจ้งแท้จริงจึงจะรู้จักรู้แจ้งรู้จริงว่าความสุขความทุกข์มันไม่จริงแต่คนผู้โง่ยังหลงว่าจริงอยู่ 392แยกแยะจิตในจิตที่ครบเจโตปริยญาณ16และพระพุทธเจ้าทรงค้นพบอีกว่าจะลดความโง่ได้ก็ต้องสร้างปัญญาขึ้นมาให้ได้จึงจะรู้จักรู้แจ้งรู้จริงว่าสุขทุกข์มันไม่จริงเลยมันอยู่ที่คนหลงโง่ไปเชื่อว่ามันจริง ดังนั้นต้องทำให้ความโง่นี้แหละให้หมดสิ้นโง่ให้ได้ พระพุทธเจ้าทรงค้นพบวิธีทำให้ความโง่คืออวิชชาหมดสิ้นไปจากจิตเกลี้ยงสะอาดชนิดยั่งยืนนิรันดรได้ด้วย นั่นคือสร้างจิตให้เป็นฌานนี้เอง ฌานคือไฟเป็นอุณหธาตุพลังงานทางจิตที่สามารถกำจัดไฟอันเป็นกิเลสที่เป็นเหตุแห่งความโง่ที่แท้ได้สำเร็จจริง แต่ฌานที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบของพระองค์นั้นมาประกาศให้แก่พุทธศาสนิกชนปฏิบัติกันได้ตามเป็นจริง และแล้วเมื่อนานไปฌานวิสัยที่เป็นของพระพุทธเจ้าคนก็พากันเข้าใจฌานของพระองค์เพี้ยนผิดไปเรื่อยๆกระทั่งกลายเป็นฌานเดียรถีที่ไม่ใช่ฌานของพระพุทธเจ้ากันจนหาที่ถูกต้องกันไม่ได้เลยในยุคปัจจุบันนี้ พระพุทธเจ้าตรัสยืนยันว่าฌานวิสัยของพระองค์นั้นเป็นอจินไตยนั่นคือเดาเอาไม่ได้แค่ใครจะใช้ความคิดของตนเดาเองนั้นไม่ได้เด็ดขาด ผู้จะมีฌานต้องมีปัญญา ผู้ที่สัมมาทิฏฐิในความเป็นฌานของพระพุทธเจ้านั้นคือผู้มีธาตุรู้ที่เกินกว่าความรู้ความฉลาดที่เป็นเฉโก นั่นคือมีความรู้ความฉลาดที่เข้าขั้นปัญญาที่เริ่มเรียนรู้ตั้งแต่ความเป็นกายไปทีเดียวชนิดที่ต้องสัมมาทิฏฐิแท้ ความเข้าใจของคนสามัญชนทั่วไปนั้นจะเข้าใจได้แค่ฌานที่ยังไม่ใช่ฌานพุทธซึ่งเป็นแค่ฌานเดรัจฉีคือฌานนอกแบบพุทธอันเป็นฌานที่ต้องหลับตาเข้าไปมีแต่จิตในภายในเท่านั้นไม่มีกายภายนอกมันจึงแตกต่างกันไปคนละขั้วหันหลังชนกันตรงกันข้ามกันเลย เช่นฌานสามัญทั่วไปหมายถึงอาการของจิตในจิตเฉพาะไม่มีความรับรู้ใดออกมารับรู้เกี่ยวกับกายภายนอกเลยฌานหลับตาจึงอยู่ในภวังค์เท่านั้น ผู้มีฌานหลับตาไม่มีกริยาที่ทำกรรมภายนอกซึ่งเป็นกรรมโจ่งแจ้งชัดเจนที่คนทั้งหลายร่วมรู้ร่วมยืนยันได้ ฌานหลับตานั้นยังมีนัยยะอื่นที่แตกต่างกันอีก เป็นต้นว่าคนที่ต้องเข้าฌานแล้วก็ออกจากฌานคนจะมีฌานก็ต้องเข้าเข้าออกออกไม่รู้แล้วไม่มีการจบกิจกันได้เลยนั้นมันไม่มีทางเป็นอรหันต์ได้สักทีหรอก กิเลสที่เกิดในภาวะปัจจุบันมีภายนอกเท่านั้นที่เป็นของจริง ถ้าดับได้ก็เป็นทิฏฐธรรมนิพพาน ฌานที่มันดับกิเลสขณะมีภายนอกทางกายทางวจีไม่ได้นั้น คือฌานที่มันยังมีอารมณ์สุขเป็นอุปกิเลส เพราะยังเสพโลกิยรสที่เป็นอาการสมถะภายในจิตของตนอยู่ จึงยังเป็นอัตตาอยู่แท้ ซึ่งเป็นฌานเดรัจฉีโลกี และเป็นของชาวเทวนิยมทั้งหลาย แต่ถ้าปฏิบัติเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป อุเบกขาก็มีคุณวิเศษ5ประการ คือ ปริสุทธา ปริโยธาตา มุทุ กัมมัญญา ปภัสรา เพราะการแยกแยะจิตในจิตที่ครบเจโตปริยญาณ16อย่างเป็นลำดับละเอียดละออถ่องแท้393ฌานพุทธลืมตาปฏิบัติมีครบวิสัยทัศน์นอกใน ฌานพุทธเป็นภาวะที่ล้างละเลิกเสพอารมณ์ที่มีภพได้ไปตามลำดับ นั่นคือฌานหนึ่งฌานสองฌานสามนั้นยังเสพสุขอยู่ ต่อเมื่อเป็นฌานสี่แล้วก็หมดสิ้นสุขไปจากอารมณ์สนิทไม่มีสุขไม่มีทุกข์เพราะจิตเป็นอุเบกขา ฌานพุทธต้องมีกายภายนอกเป็นสามัญของชีวิต ดังนั้นในวิญญาณฐิติเจ็ดแม้จะต่างก็มีสัญญาอย่างเดียวกันก็ตาม คือกำหนดรู้จิตในจิตที่ไม่มีนิวรณ์ห้าเป็นปฐมฌานได้เหมือนกัน เช่นในวิญญาณฐิติข้อที่สองหรือข้อที่สี่นั้นก็เถอะ ก็ยังแตกต่างกันด้วยทิฏฐิอยู่ดี คนผู้มิจฉาทิฏฐิกับสัมมาทิฏฐิก็จะมีความแตกต่างกันอยู่แน่แท้ นั่นคือมิจฉาทิฏฐิจะเป็นฌานหลับตาที่ไม่มีกายภายนอก ส่วนสัมมาทิฏฐินั้นเป็นฌานลืมตาที่มีกายภายนอก และใช้พลังฌานอันเป็นปัญญาทำงานได้อย่างแคล้วคล่อง ชนิดที่มีกายปาคุญญตาและจิตตปาคุญญตาเอาด้วยซ้ำ คำว่าปาคุญญตาหมายความว่าความชำนาญ ความฉลาด ความว่องไว ความคุ้นเคย ความเป็นผู้แคล้วคล่อง ดังนั้นทั้งกายทั้งจิตของผู้มีฌานวิสัยอันเป็นคุณวิเศษแท้ถูกต้องจริงของพุทธนั้น จึงต้องเป็นฌานลืมตา มีทั้งกายทั้งจิตที่ครบความแคล้วคล่องว่องไวและแข็งแรงมั่นคง อันวิสุทธิ์วิสิทธิ์วิเศษเกินกว่าจะขบคิดเอาได้ เพราะเป็นคุณสมบัติยอดเลิศแท้จริง คือ 1. บริสุทธิ์สิ้นอาสวะ ปริสุทธา 2. บริสุทธิ์และตั้งมั่นยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ตามความชำนาญของประสบการณ์ที่ยังทำกรรมในชีวิตปัจจุบันทุกขณะ ปริโยธาตา 3. คุณลักษณะของจิตจึงมีทั้งภาวะสอง ตกผลึกแน่นผนึกกันขึ้นในตัวทับทวี มุทุภูเต คือมีทั้งศรัทธาวิมุตติและมีทั้งปัญญาวิมุตติ เป็นเทพยิ่งใหญ่สูงสุดวิเศษ แต่คนผู้หลับตาปฏิบัติให้เกิดฌานนั้น คือคนที่ไม่มีกายภายนอกก็เห็นอยู่หลัดๆโต้งๆ มีแต่จิตภายในที่รู้อยู่แต่ในภวังค์ขณะที่หลับตาอยู่ในปัจจุบันนั้น และปฏิบัติชนิดที่มีแต่แนบแน่นเข้าไปเข้าไปถ่ายเดียว นั่นคือการปฏิบัติแบบหลับตามีแต่อัปปนาสมาธิเท่านั้น ไม่เหมือนแบบพุทธที่มีครบทั้งตักกะ วิตักกะ สังกัปปะ อัปปนา พยัปปนา เจตโส อภินิโรปนา วจีสังขารา อันเป็นเจ็ดคุณลักษณะทีเดียวที่ยิ่งพัฒนาปฏิภาคทวีทั้งความกระจะกระจ่าง แจ้งสว่างไปเป็นปัญญาอันยิ่งด้วย และทั้งความควบแน่นกันเป็นศรัทธาอันยิ่งด้วย มันจึงเป็นฌานวิสัยแตกต่างกันของพุทธกับของเดรัจฉีที่มีนัยสำคัญยิ่ง เพราะไม่มีกายปฏิบัติลืมตาเป็นภายนอกนี่เอง ผู้หลับตาปฏิบัติจึงผิด มันไม่มีกายภายนอก ก็ชัดๆตรงๆว่าต่างกันกับผู้ปฏิบัติลืมตาที่มีกายภายนอก หลับตาไม่มีกายภายนอกนั้น จึงเป็นคนผู้มิจฉาทิฏฐิแท้ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงระบุอยู่ชัดๆ ศึกษากันดีๆ ฌานของพุทธในวิญญาณฐิติเจ็ดมีขณะลืมตา และมีทั้งกาย มีทั้งสัญญา แต่ฌานของเดรัจฉีถ้าตรวจด้วยวิญญาณฐิติเจ็ดก็จะไม่มีทั้งกาย ไม่มีทั้งสัญญา เพราะเดรัจฉีหลับตาปฏิบัตินั้นไม่มีทั้งกาย และทั้งแถมดับสัญญา กลายเป็นอสัญญีสัตว์ไปเลยอีกด้วย ซึ่งแตกต่างจากฌานพุทธในวิญญาณฐิติเจ็ดที่มีขณะลืมตาทั้ง7ข้อถึงที่สุดข้อ7อากินจัญญายตนะ394ฌานเดรัจฉีมีขณะหลับตาจึงไม่วิเศษอะไรเลย ประเด็นฌานเดรัจฉีหลับตาไม่มีกายภายนอก มันไม่ครบถ้วนความเป็นคน ที่จะต้องรู้จักรู้แจ้งรู้จริงภาวะสอง เช่น ไม่มีภายนอกภายใน ไม่มีรูปนาม ไม่มีกายจิต ไม่มีโลกอัตตาเป็นต้น ซึ่งแตกต่างจากฌานพุทธของพระพุทธเจ้า เพราะมันทำให้กิเลสภายนอกหมดสิ้นตั้งแต่กิเลสเกี่ยวกับทวารภายนอก ไปให้เป็นลำดับต้นก่อนยังไม่ได้ มันก็จะกำจัดกิเลสต่อไปภายในที่เหลือเศษกันอีกทีไม่ได้ มันไม่เป็นลำดับ ซึ่งจะต้องหมดกิเลสขั้นต้นก่อน แล้วเหลือเศษกิเลสขั้นกลาง ก็ทำกิเลสขั้นกลางให้หมดอีกที แล้วจึงจะเหลือเศษกิเลสขั้นปลายให้กำจัดได้ ความเป็นวิ คือไม่ให้มีได้อย่างยิ่ง ที่จะถึงขั้นไม่มีเศษเลย เศษแปลว่าเหลือ